ถึงจุดที่ต้องสอแฟนถักถ่ายรูปแล้วนะคะถักถ่ายรูปเลยนะคะตอนนี้ถึงงานที่จายจะเขียนบอกไห้เจ๊เจ๊กินถงโอเคค่ะรูปนะคะใช่ค่ะถึงจุดที่ว่าต้องถักถ่ายรูปแล้วนะคะเฮ้ยหล่อว่ะคือใครอะคะคืป้าเลยค่ะแ่้วใครหล่อวะต่กล้องถือว่าสวยมากหล่อว่ะคือใครอะพัดตาแล้วสองสอง นเราไปใกล้กันขอบคุณหนึ่งหมื่นอ้าวหายไปไหนคนหนึ่งเลยเนี่ยกับมากลับมาเจเ้านู้ถึงค่าเดี๋ยวถ้าไปเซนทันเร์ลองไปมไหนป้าพี่พีป้าเจอกันนะลูกสาวเซนไปไหนวะเซนไม่มีความสําคัญเแล้วหาพี่พีห เดียเ่าะมองไม่หมึใเวยไม่ได้อก่ยี่น้องอ่ะไม่ใช่กลัวน้องหนักกลัวกล้องตกน้องหนักอยู่แล้วน้องหนักเนน้องอหนักยพี่สาฝากความคิษยดึงนะคะพี่จาร้องไห้แล้วเนี่ยบอกผมมากัเนี่ยพี่จ๋าพี่จ่าพี่จ่าออมจิตพี่จ๋าพี่จ่าจา แม่เจเจขาบอกว่าเจเจก็ทิ้ง่งมันร้อยนาเยคยุดบชื่อหมาบอกพี่จ้า